พูดได้ เปิดไมค์แล้วพูดได้เลย หาย
สวัสดีค่ะนักเรียน ไหนใครเข้ามาแล้วโอ้โหเยอะแยะเลยนะคะตอนนี้เข้ามาแล้วเกือบจะ40คนแล้วเนาะ เดี๋ยววิชาต่อไปนะคะจะเป็นวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะนักเรียนหัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือหัวข้อของพระพุทธศาสนาเรื่องของชาดกนะคะ วันนี้คุณครูมีชาดกจะมาเล่าให้นักเรียนฟังทั้งหมด2เรื่องด้วยกันค่ะ นะคะ
อ่ะพูดได้ เนี่ยรอแป๊บนึงมันดีเลย
โอเค
นะมาแล้ว
ค่ะ
อ่ะปิดทำไมอ่ะ
เอ้าทำไมเราไม่ขึ้นหน้านี้แล้วไม่มีวงกลมตรงเนี้ย
จะเอางั้นเหรอได้พี่บอยก็เลื่อนเนี่ยคำว่ากล้องเนี่ยเลื่อนขึ้นมาเหนือเลข3เออ
อืม
ได้
โอเคเก็ต ไม่เป็นค่ะ
อ่ะทำอะไรอ่ะ
ไม่เห็นเป็นนี่คะ
อ๋อแป๊บนึงกำลัง
อ๋อดีเลย
delay อยู่ อันนี้ delay กว่าเยอะเลยซ้ายอ่ะ
ไม่ใช่ค่ะเราหน้าปกตรงนี้อะค่ะ
ก็เปิดเลข3ไง พี่พลอยจะเริ่มสอนยังไงถึงเวลาแล้วนะ
โอเค
ก็ปิด
เอาละค่ะนักเรียนคะเดี๋ยวก่อนเริ่มเรียนวิชาสังคมศึกษานะคะ อุปกรณ์นะคะ แล้วก็ใบงานที่นักเรียนจะต้องเตรียมนะคะ ก็คือหนังสือวิชาสังคมนะคะ แล้วก็ใบงานเรื่องของ ชาดกนะคะ ใบนี้เดี๋ยวคุณครู โชว์ให้ดูนะ สักครู่นะคะ นี่ ใบนี้นะคะ ใครที่มีใบงานนี้อยู่กับตัว
พี่พลอยต้องปิด นี้ก่อน เพราะว่าตอนนี้เลข3เนี่ยบังหมดเลย
โอเค ใบนี้นะคะนักเรียน นะคะ เตรียมใบงานนะคะ เรื่องของชาดกขึ้นมาก่อน สำหรับคนที่ไม่มีนักเรียนไม่ต้องกังวลนะคะ คุณครูอนุญาตให้นักเรียนทำลงสมุดได้เลยนะคะ ทำลงสมุดได้เลยนะ ตอนนี้นักเรียนหลายคนน่าจะพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ชาดกเรื่องแรกเลยนะคะ
พลอยจะสอน PowerPoint ก่อนใช่ไหม
เอาละค่ะนักเรียน วันนี้นะคะเราจะมาเริ่มเรียนวิชาพระพุทธศาสนาในเรื่องของชาดกนะคะ เรื่องแรกที่เราจะ เดี๋ยวคุณครู ถามก่อนนะคะ นักเรียนคะในเรื่องของชาดกเนี่ย ชาดกเป็นเรื่องราวของพระพุทธเจ้านะคะ ในอดีตชาตินะคะ ก่อนที่ พระองค์ท่านเนี่ยจะมาประสูติ
เสียงเบาค่ะ
เสียงเบาเหรอ ได้ยินไหมคะ ได้ยินไหมจ๊ะนักเรียน
ครูคะไม่ได้ยินค่ะ
เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่กลัวเขาบอกเสียงเบาแป๊บนึงนะคะ
ต้องเพิ่มเสียง
ได้ยินไหมคะ
ได้ยินค่ะ
โอเค เสียงชัดแล้วเนาะ เสียงชัดแล้วนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวคุณครูนะคะ จะมาเริ่มในเรื่องราวของชาดกนะคะ นักเรียนคะ เดี๋ยวเรามาดูความหมายของชาดกกันก่อนนะคะ ชาดกเนี่ยก็เป็นเรื่องราวของพระพุทธเจ้าในอดีตชาติ ก่อนที่พระองค์จะมาประสูติเป็นเจ้าชายสิทธัตถะ แล้วก็สำเร็จเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะคะ ชาดกเรื่องแรกที่เราจะเรียนกันนี้ ก็คือมีชื่อเรื่องว่า จุลเศรษฐิชาดกค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เราจะไปฟังชาดกเรื่องจุลเศรษฐิชาดกกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราจะมาแนะนำตัวละครในชาดกเรื่องนี้กันก่อนนะคะ คนแรกที่นักเรียนควรรู้จักเลยก็คือจูลันเตวาสิกนะคะ ซึ่งเป็นมานพหนุ่มรูปงามในเรื่องนี้นะคะ คนที่สองคือนายจูละ หรือถ้านักเรียนไปฟังในคลิป ตามที่ต่างๆ อาจจะมีชื่อว่าจุลกะเศรษฐีนะคะ แต่ในที่นี้เราจะเอ่ยนามเขาว่าจุลเศรษฐีนะคะ เมื่อเรารู้จักตัวละครสองตัวหลักนี้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มกันเลยอ๋อบอกอย่างหนึ่งนะคะ ตัวละครหลักเนี่ยนะคะ มี2คนนี้ แต่เรามีตัวละครอื่นๆประกอบอีกมากมายค่ะนักเรียน ไปพบกับความสนุกของชาดกเรื่องนี้กันเลยค่ะ นักเรียนคะ จุลเศรษฐิชาดกเนี่ยนะคะ เขาเล่าว่า เมื่อนานมาแล้วณกรุงพาราณสี มีเศรษฐีหนุ่มนามว่านายจุละ เศรษฐีผู้นี้นะคะ มีความสามารถในการพยากรณ์เหตุการณ์ต่างๆได้อย่างแม่นยำนะคะ วันหนึ่ง ขณะที่เขาเนี่ยเดินทางไปทำธุระด้วยรถม้า เดินทางผ่านกลางตลาดเลยค่ะ จุลเศรษฐีเนี่ยนะคะ ได้พบกับซากหนูตายตัวหนึ่งค่ะ เขาจึงเอ่ยขึ้นลอยๆว่า ผู้ใดมีปัญญามองการไกล ผู้นั้นจักนำหนูตัวนี้นะคะ ไปใช้เลี้ยงดูครอบครัวได้อย่างสบายๆเลยค่ะ มานพหนุ่มที่ชื่อว่าจูลันเตวาสิกเห็นเข้า นะคะ ได้ยินเข้า พอพินิจพิจารณาแล้วว่าจุลเศรษฐีผู้นี้เป็นผู้ที่มีความสามารถในการคาดการพยากรณ์ได้อย่างแม่นยำ เขาก็เลยเก็บซากหนูตายตัวนั้นขึ้นมาค่ะ แล้วหลังจากนั้นเขาก็เดินถือซากหนูตายตัวนี้ไปทั่ว จนไปพบกับยายแก่ใจดีคนหนึ่ง ยายแก่ใจดีคนนี้นะคะ ขอซื้อหนูตายจากเขาค่ะ พ่อหนุ่มเอ้ย ยายขอซื้อหนูตัวนี้ไปเป็นอาหารให้แมวได้ไหม มานพหนุ่มจุลันเตวาสิกก็เลยขายแมวก็ขออภัยค่ะ ก็เลยขายหนูตายตัวนี้ให้แก่ยายแก่ที่เลี้ยงแมวค่ะ ได้เงินมาเพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่จุลันเตวาสิก ไม่ได้นำเงินนี้ไปซื้อของกินนะคะนักเรียน จุลันเตวาสิกมีสติปัญญารอบรู้และมีความคิดที่มองการไกลมากกว่านั้น เขานำเงินที่ได้เพียงเล็กน้อยนี้ไปซื้อน้ำอ้อยค่ะ แล้วนำมาใส่ตุ่ม แล้วไปตั้งไว้ที่ทางเข้าป่า นักเรียนรู้ไหมคะว่าเขาตั้งไว้ทำไม เขาเฉลยเลยละกันพูดเอง อธิบายเองนะคะ นักเรียนคะ จุลันเตวาสิกเนี่ยนะคะ เขานำตุ่มน้ำไปตั้งไว้ที่ทางเข้าป่า เขามีความต้องการ ที่ว่า ในขณะนั้นเนี่ย คนเก็บดอกไม้เนี่ยเขาจะต้องเข้าไปเก็บดอกไม้ในป่า เวลาที่เขาออกจากป่ามาเนี่ยคนเก็บดอกไม้เหล่านี้จะมีความเหนื่อยล้ามากๆเลย จูลันเตวาสิกก็เลยเอาน้ำอ้อยในตุ่มเนี่ยไปเลี้ยงคนเก็บดอกไม้ค่ะ เลี้ยงฟรีๆนะคะ ไม่คิดเงินเลย เพราะฉะนั้นคนเก็บดอกไม้เนี่ยก็รู้สึกซาบซึ้งใจจูลันเตวาสิกอย่างมากเลยค่ะ นะคะ เมื่อซาบซึ้งใจแล้ว คนเก็บดอกไม้เหล่านั้นเนี่ยนะคะ ก็มอบนะคะ ดอกไม้คนละหนึ่งกำให้กับจูลันเตวาสิกค่ะ จูลันเตวาสิกก็เลยเอาดอกไม้ที่ได้มานะคะนำไปขาย หลังจากนั้นเขาก็แบ่งเงินส่วนหนึ่งค่ะนำมาทำแบบนี้อีกนำมาซื้อน้ำอ้อยใส่ตุ่มตั้งไว้ในทางเข้าป่านำมาซื้อน้ำอ้อยใส่ตุ่มตั้งไว้ที่ทางเข้าป่าทำแบบนี้ทุกวันทุกวันทุกวันจนเขาเริ่มมีเงินมากขึ้นนะคะ อยู่มาวันหนึ่ง เกิดพายุฝนฟ้าคะนองฝนตกค่ะนักเรียน ตอนนั้นเนี่ยต้นไม้ในอุทยานเนี่ยมันโค่นล้มระเนระนาดจนคนดูแลอุทยานเนี่ยปวดหัวมากๆเลยค่ะ ไม่รู้จะทำยังไงดี โอ้ต้นไม้ ล้มเยอะแยะไปหมดเลย จูลันเตวาสิกผ่านไปเห็นเข้า มองเห็นแล้วว่าไม้พวกนี้สามารถทำเงินให้กับเขาได้ เขาจึงเดินไปหาคนเฝ้าอุทยานค่ะ คนเฝ้าอุทยานเห็นเขาก็ถามว่าอ้าวมาทำไมพ่อหนุ่ม จูลันเตวาสิกจึงเอ่ยบอกว่าข้าขอกิ่งไม้พวกนี้ได้หรือไม่เดี๋ยวข้าจะขนเองเลย ไม่ต้องเดือดร้อนท่านเลย คนดูแลอุทยานเห็นดังนั้นโอ้โหก็รู้สึกดีใจไม่ต้องขนเองแล้วงานนี้สบายแล้วล่ะ ก็อนุญาตให้จูลันเตวาสิกนำไม้ต้นไม้ที่หักโค่นเหล่านี้ออกไปจากอุทยานได้เลย แต่เนื่องจากต้นไม้มันล้มเยอะมากเลยค่ะนักเรียน พอมันล้มแล้วเยอะๆแบบนี้จูลันเตวาสิกขนคนเดียวไม่ไหว ขณะนั้นเองข้างๆอุทยานนะคะมีเด็กๆเยอะแยะไปหมดกำลังวิ่งเล่นกันอยู่ค่ะจูลันเตวาสิกก็เลยเดินเข้าไปหาเด็กๆพวกนั้นบอกว่า เอาล่ะเด็กๆทุกคนฟังทางนี้หน่อย ข้ามีเรื่องจะให้พวกเจ้าทำสนุกๆแล้วมีของตอบแทนด้วยนะ เด็กๆก็ตอบว่าอะไรเหรออะไรเหรอพร้อมจะช่วยพร้อมจะช่วยครับ นะคะจูลันเตวาสิกก็เลยให้เด็กๆเนี่ยนะคะช่วยกันเก็บกิ่งไม้ที่มันหักระเนระนาดนะคะมากองรวมกันไว้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อยแล้วเขาจะให้น้ำอ้อยกับเด็กๆพวกนี้นะคะเด็กๆดีใจกันใหญ่เลยค่ะที่จะได้ทานน้ำอ้อยก็เลยช่วยจูลันเตวาสิกเก็บ กิ่งไม้ต่างๆที่ล้มระเนระนาดจนเรียบร้อย นักเรียนทราบไหมคะว่ากิ่งไม้มากขนาดนี้จูลันเตวาสิกจะเอาไปทำอะไร นี่ค่ะ เขาเอาไปขายให้กับช่างปั้นหม้อนะคะ ช่างปั้นหม้อเนี่ยเขาต้องใช้ฟืนอยู่แล้วเพื่อใช้ไฟในการนะคะทำหม้อของเขา ตอนนั้นเนี่ยพอเขาเอาไปขายเขาได้เงินมาตั้ง16กหาปณะนะคะพร้อมกับโอ่งใบใหญ่ใบหนึ่งสำหรับใส่น้ำเลยนะคะ ขอแอบถามนิดนึง มีใครรู้ไหมคะว่า1กหาปณะเนี่ย เป็นกี่บาท นักเรียนรู้จักคำว่ากหาปณะไหมคะ เป็นคำที่เราไม่ค่อยได้ยินกันนะ ลองดูซิว่าใครจะหาคำตอบได้นะคะ ขอแอบถามไว้นะ1กหาปณะเนี่ยคิดเป็นเงินแล้วคิดเป็นเงินกี่บาท มีใครตอบได้บ้างนะคะ ส่งคำตอบมาได้เลยนะ เอาละค่ะ หลังจากที่เขานะคะนำฟืนไปขายให้กับช่างปั้นหม้อแล้วนะคะ เขาก็ได้โอ่งน้ำโอ่งใหญ่มานะคะ นักเรียนคะโอ่งน้ำโอ่งใหญ่นั้นน่ะ จุลันเตวาสิกก็เอาไปทำประโยชน์นะ เขาเอาไปใส่น้ำแล้วตั้งไว้ที่หน้าประตูเมืองค่ะ ตั้งไว้ทำไม ตั้งไว้ให้คนเกี่ยวหญ้าดื่มแก้กระหายค่ะ จุลันเตวาสิกเป็นคนที่มีน้ำใจนะคะ แต่ว่าน้ำใจเขาเนี่ยก็ได้รับการตอบแทนนะคะ เพราะว่าคนเกี่ยวหญ้าพวกนั้นเนี่ยรู้สึกซาบซึ้งน้ำใจกับเขามากเลย เพราะเขาไม่เก็บตังค์ด้วยนะคะ ให้ดื่มฟรีๆเลยนะคะ คนเกี่ยวหญ้าเหล่านั้นก็บอกว่า โอ้จุลันเตวาสิกท่านช่างเป็นคนที่มีน้ำใจมากเลย ถ้าท่านต้องการให้เราช่วยเหลืออะไรเนี่ยท่านบอกเราเลยนะ เราพร้อมที่จะช่วยเหลือท่าน นะคะ วันหนึ่งมีสหายคนหนึ่งของจุลันเตวาสิกนะคะ มาแจ้งข่าวว่าจะมีพ่อค้าเนี่ยต้อนม้าตั้ง500ตัวมาที่กรุงพาราณสีค่ะ เมื่อต้อนม้ามานะคะ ตอนนั้นเนี่ยจุลันเตวาสิกก็เลย ขอหญ้าจากคนหาบหญ้าคนละ1ฟอน นะคะ เมื่อขบวนม้ามาถึงนะคะ คนเลี้ยงม้าเนี่ยไม่รู้จะหาหญ้าจากไหนก็เลยมาขอซื้อหญ้าจากจุลันเตวาสิกนะคะ วันนั้นเนี่ยเขาได้เงินไปเยอะมากๆเลยค่ะนักเรียน ได้เงินจากการขายหญ้าไปเยอะมากๆเลยนะคะ ได้เงินถึง 1,000 กหาปณะนะคะ ตอนนั้นเนี่ยจุลันเตวาสิก มีฐานะดีขึ้นมาเลย นะคะ หลังจากนั้นไม่กี่วันต่อมา หลังจากที่เขาขายหญ้าได้ ก็มีข่าวมาอีกแล้วว่าเดี๋ยวต้องมีเรือสำเภามา โอ้โห ตอนนั้นจุลันเตวาสิกรู้สึก ดีใจมากๆเลย เพราะว่าเขามีความคิดอีกแล้วค่ะนักเรียน ตอนนั้นเองเขาแต่งตัวอย่างมีฐานะภูมิฐานเนี่ยนะคะ เดินทางไปยังท่าเรือเลยค่ะ แล้วก็เจรจาขอมัดจำสินค้าจากพ่อค้า นะคะ เจรจาขอมัดจำสินค้าจากพ่อค้า ทั้งหมดลำเรือเลยนะคะ ทั้งหมดลำเรือเลย พ่อค้าจากกรุงพาราณสีที่ทราบข่าวทีหลังจุลันเตวาสิกเนี่ยนะคะเดินทางไปถึงทีหลังพอมาถึงเรือก็ได้ทราบข่าวว่ามีพ่อค้าคนหนึ่งเนี่ยมาเหมาไปหมดแล้วพ่อค้าคนนั้นก็ชื่อว่าจุลันเตวาสิกนั่นเองค่ะ ทำให้ตอนนี้พ่อค้าต่างๆที่มาจากกรุงพาราณสีเนี่ยนะคะจะต้องมาเจรจาขอซื้อของจากจุลันเตวาสิกค่ะ นักเรียนรู้ไหมคะ ในการเจรจาซื้อขายครั้งนี้จุลันเตวาสิกเนี่ย ได้เงินไปถึง 100,000 กหาปณะด้วยกัน นะคะทำให้เขาเนี่ยร่ำรวยขึ้นมาในเพียงเวลาไม่กี่เดือนเลยนะคะนักเรียน ตอนนั้นจุลันเตวาสิกเนี่ยสำนึกในบุญคุณของ จุลเศรษฐีนะคะก็เลยเดินทางไปหาจุลเศรษฐีแล้วก็แสดงความกตัญญูต่อเขาโดยการเล่าเรื่องทั้งหมดนะคะให้เขาฟังเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาเนี่ยเล่าให้เขาฟัง จุลเศรษฐีเนี่ยรู้สึกชื่นชมในปัญญาของ จุลันเตวาสิกอย่างมากเลยนะคะก็เลยยกบุตรสาวนะคะให้เป็นภรรยาของจุลันเตวาสิก ต่อมาเมื่อจุลเศรษฐีนะคะได้ถึงแก่กรรมไปแล้วเนี่ยจุลันเตวาสิกก็กลายเป็นเศรษฐีคนใหม่แห่งกรุงพาราณสีค่ะ ถ้านักเรียนฟังแล้วง่วงนะคะนักเรียนไปนอนก่อนได้นะคะแล้วค่อยกลับมาเรียนใหม่นะ ถ้าฟังแล้วหนูง่วงกลับไปนอนได้แล้วเราก็ค่อยมาดูทีหลังใหม่ได้นะจ๊ะ เอาละค่ะหลังจากจบเรื่องแรกไปแล้วนักเรียนมีใครรู้เปล่าเมื่อกี้คุณครูบอกว่า1กหาปณะ เท่ากับกี่บาท นะคะมีคำตอบนะมีเป็นแสนเลยนะ นักเรียนคะ1กหาปณะในเรื่องนี้นะคะประมาณการได้อยู่ประมาณสัก4บาทนะคะ1กหาปณะเนี่ยมีค่าเท่ากับประมาณ4บาทค่ะ เอาละค่ะเรื่องต่อไปที่เราจะเรียนกันในวันนี้อีกเรื่องหนึ่งนะคะเป็นเรื่องที่2ก็คือวรรณาโลหะชาดกค่ะนักเรียน วรรณาโลหะชาดกเดี๋ยวเราจะไปทำการรู้จัก ตัวละครกันเลยนะคะแต่ก่อนหน้านี้นักเรียนลองดูที่ใบงานของเราก่อนนะคะที่ อยู่ในมือหนูนะคะจะมีคำถามนะคะจากชาดกทั้งสองเรื่องนะเดี๋ยวพอหนูฟังชาดกทั้งสองเรื่องจบนะคะหนูก็ทำใบงานได้เลยนะคะสำหรับคนที่ไม่มีใบงานนักเรียนไม่ต้องกังวลไปนะคะหนูสามารถนะคะ ลอกใบงานเดี๋ยวคุณครูจะขึ้นใบงานไว้ให้นะคะหนูสามารถลอกลงในสมุดแล้วก็ทำลงในสมุดได้เลยนะคะไม่ต้องกังวลนะ
ที่ของไม่ได้เราเรียนไม่เก่ง ไม่เป็นไรเรียนไม่เป็นไรนะ ว่า ไปลองเลยป่ะ เม้นเหรอ
นี่คืออะไร
ครับก็มีคนพูดไง ด่าบอกเพื่อนให้เขาให้ตั้งใจเรียนไง โฟกัสคลิปก็มีคนไม่เรียนไง
เอาละค่ะ เรื่องที่2ที่เราจะมาฟังกันในวันนี้นะคะ นักเรียนคะ ชาดกก็คือนิทานเรื่องหนึ่งนี่แหละค่ะนะคะ แต่เป็นนิทานที่เราสามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้ในชีวิตประจำวันนะคะ เรื่องที่2ที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ ก็คือวรรณาโลหะชาดกค่ะนักเรียน เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมารู้จักกับตัวละครในเรื่องนี้กันนะคะ ตัวละครแรกที่เราจะทำการรู้จักก็คือ ราชสีห์ค่ะ 2 เสือ 3 สุนัขจิ้งจอก นี่คือตัวละครหลักสำคัญนะคะของเรื่องนี้ ถ้าพร้อมแล้วเราไปฟังกันเลยค่ะ นักเรียนคะ กาลครั้งหนึ่ง ในป่าแห่งกรุงพาราณสีนะคะ
ไม่ได้ยินเสียงนะครับ
สักครู่นะคะ นักเรียนได้ยินไหม เอาใหม่นะ เดี๋ยวเริ่มใหม่นะ โอเค กาลครั้งหนึ่งในป่าพาราณสีนะคะ มีราชสีห์และเสือโคร่งสองตัวเป็นเพื่อนรักกันค่ะนักเรียน ทั้งสองอาศัยกันอย่างสงบสุขอยู่ในถ้ำนะคะ วันหนึ่ง มีสุนัขจิ้งจอกผอมโซตัวหนึ่งนะคะ สุนัขจิ้งจอกตัวนี้ไม่สามารถหาอาหารที่ไหนกินได้เลยนะคะ เมื่อมาพบซากสัตว์ที่เป็นซากเหลือเดนของราชสีห์กับเสือโคร่ง เขาก็เข้ามากินอย่างตะกะตะกามเลยนะคะ แล้วสุนัขจิ้งจอกก็ทำแบบนี้ทุกวันค่ะ โดยการเข้ามากินซากเหลือเดนจากสิงโตและเสือ โดยที่ตัวเองเนี่ยไม่ต้องออกแรงเลยนะคะ ทำให้ตั้งแต่นั้นมา สุนัขจิ้งจอกเนี่ยนะคะ ก็มีร่างกายที่ใหญ่โตและแข็งแรงขึ้นค่ะ อยู่มาวันหนึ่ง สุนัขจิ้งจอกมีความคิดเนรคุณขึ้นมาว่า อันตัวเรานั้นเคยกินเนื้อสัตว์มาแล้วทุกชนิด เว้นแต่เนื้อราชสีห์และเนื้อเสือโคร่งเท่านั้น เรายังไม่เคยได้ริมรสเลย <laughs> ดีล่ะ เราจะไปยุแยงให้สัตว์ทั้งสองตัวเนี่ยแตกคอกัน แล้วเมื่อมันทั้งสองตัวฆ่ากันตายแล้วเนี่ย เรานี่แหละจะเป็นคนกินเนื้อราชสีห์และเสือโคร่งเป็นอาหารเอง เมื่อคิดได้ดังนั้นแล้ว สุนัขจิ้งจอกก็ย่องเข้าไปหาราชสีห์แล้วเล่าความเท็จว่า ท่านราชสีห์ ท่านรู้หรือไม่ในขณะที่ท่านไม่อยู่นั้นเสือโคร่งได้กล่าวโทษราชสีห์ ว่ามีร่างกายผิวพรรณในสู้เสือโคร่งไม่ได้เลยสู้ข้าไม่ได้เลยสู้ไม่ได้ ท่วงท่าก็ไม่สง่างามอีกทั้งชาติพันธุ์ก็ด้อยกว่ามาก ราชสีห์ได้ฟังคำของสุนัขจิ้งจอกนะคะ ก็จึงเอ่ยออกมาว่า ไป ไปให้พ้น ไปให้พ้นหน้าข้าเดี๋ยวนี้เจ้าสุนัขจิ้งจอก เสือโคร่งเนี่ยเป็นมิตรแท้ของเราเราไม่มีวันเชื่อคำพูดของท่านหรอก ไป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 ให้พ้นหน้าเรา สุนัขจิ้งจอกเห็นว่าเขาไม่สามารถยุแยง ราชสีห์ได้ให้โกรธเสือโคร่งได้ เขาจึงหลบไปหาเสือโคร่ง แล้วกล่าวคำยุแยงเสือโคร่งด้วยคำที่เขากล่าวกับราชสีห์เหมือนกัน แต่เสือโคร่งนั้น พอได้ฟังแล้วก็รีบเดินไปหาราชสีห์เลยค่ะ แล้วกล่าวกับ ราชสีห์ถามว่าจริงหรือไม่ ท่านพูดแบบนี้จริงหรือไม่ท่านว่าเราจริงหรือไม่ นะคะ ราชสีห์จึงกล่าวว่าสหายเอ๋ย สุนัขจิ้งจอกก็บอกกับเราเช่นนั้นเหมือนกัน แต่เราหาได้เชื่อคำยุแยงเช่นนั้นไม่ หากท่านหลงเชื่อคำยุแยงของผู้อื่นมากกว่า เราผู้เป็นสหายของท่าน อีกทั้งยังคิดทำร้ายเราโดยที่เราไม่ได้คิดทำร้ายท่านเลย เราไม่อาจอยู่ร่วมกับท่านได้ถ้าท่านคิดเช่นนี้ เราจะขอไปจากท่านเอง แล้วยังกล่าวต่ออีกว่าผู้ใดที่เชื่อคำยุแยงผู้นั้นย่อมแตกหักกับมิตรสหายแท้ของเขา และทำให้ต้องพบกับหายนะเป็นอันมากในภายภาคหน้า เสือโคร่งได้ฟังดังนั้นก็ระลึกถึงคุณมิตรแท้ขึ้นมาได้โอ้ เรานี่ ช่างผิดมหันต์ ราชสีห์นี่เป็นมิตรแท้ของเรามานานแสนนานแต่เรานี่กลับไปเชื่อคำยุแยงของสุนัขจิ้งจอกซะได้ เอาล่ะท่านราชสีห์ ข้าเสือโคร่งต้องขอขมาและขอโทษท่าน ที่ได้กล่าวคำไม่สมควรออกไป สุนัขจิ้งจอกที่แอบดูอยู่ตรงนั้นเห็นเหตุการณ์ว่าโอ้ยตายละ เราไม่สามารถยุแยงให้สองตัวนี้แตกออกจากกันได้ เราต้องรีบหนีไปให้ไกลเพราะไม่งั้นทั้งราชสีห์และเสือโคร่งจะหันกลับมาเล่นงานเราแน่ๆนะคะ จบแล้วเรื่องวนาโลหะชาดก เป็นยังไงคะนักเรียน เรื่องนี้นะคะนักเรียนรู้ไหมเขาบอกว่า คนที่มีความรู้มีความรู้ความหนักแน่นนะคะแล้วก็หนักแน่นอยู่ในความสามัคคีเนี่ยย่อมไม่แตกแยก กับหมู่คณะด้วยคำยุยงของผู้อื่นนะคะนี่คือคติที่นักเรียนจะได้จากเรื่องนี้ นะคะทั้งสองเรื่องนี้นะคะ นักเรียนคะทั้งสองเรื่องนี้นะคะนักเรียนสามารถฟังย้อนหลังได้นะคะศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมจากหนังสือพระพุทธศาสนาของเราได้นะคะแล้วก็ไปทำแบบฝึกหัดนะคะเมื่อนักเรียนทำแบบฝึกหัดแล้วนะคะเขียนด้วยลายมือที่สะอาดเรียบร้อยสวยงามนะคะเวลาผิดก็ลบนะอย่าใช้ปากกาขีดฆ่านะคะเมื่อทำเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากฟังชาดกหนูไปทำแล้วทำเรียบร้อยแล้วให้หนูระบายสีให้สวยงามค่ะและเดี๋ยวเอามาส่งคุณครูนะเดี๋ยวคุณครูจะดูซิว่าผลงานของใครสวยที่สุดเลยนะคะ ต้องขอขอบคุณภาพหนังสือชาดกนะคะจากหนังสือนิทานชาดก50เรื่องสอนให้ลูกเป็นคนดีค่ะจากสำนักพิมพ์ IBS นะคะแล้วก็หนังสือจาก พระพุทธศาสนาชั้นประถมศึกษาปีที่5นะคะสำหรับวันนี้คุณครูพลอยต้อง บ๊ายบายก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะเจอกันในวันพฤหัสบดีนะคะนักเรียนคะ การเรียนตอนบ่ายเนี่ยบางครั้งมันอาจจะทำให้หนูง่วงบ้างนะคะถ้าหนูง่วงนะคะยังไม่พร้อมเรียนหนูไปพักผ่อนก่อนนะและเดี๋ยวถ้าหนูพร้อมเรียนหนูก็เข้ามาดูที่คุณครูไลฟ์สดกันใหม่นะคะและเวลาพิมพ์แชทเนี่ยนะคะให้นักเรียนใช้ถ้อยคำที่สุภาพนะคะ พิมพ์คำถามหรือเวลาพิมพ์อะไรก็ตามแต่นะคะ กรุณาใช้ถ้อยคำที่สุภาพแล้วก็อยู่ในความมีระเบียบเรียบร้อยด้วยนะคะให้สมกับที่เราเป็นนักเรียน นะคะ
เอาออกจากอันนี้ก่อน เอาแดงนะ เยสีแดง ไปที่สีฟ้า กดสีแดงเห็น